เมื่อเราได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง และนำมาสู่การ สังวรอินทรีย์ คือสังวรการรู้โลกเพื่อไม่ให้หลงไปตามโลก และทำให้เกิด การรักษาศีลที่ เข้มข้น ไม่ขาด ต่อศีล สิ่งเหล่านี้จะเป็นการปูทางนำไปสู่ การใช้ชีวิตเป็นผู้สละ เป็นผู้ให้เป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวเป็นผู้ที่ ไม่ยึดติดในสิ่งที่เรามีอยู่ โดยการ ให้และสงเคราะห์โลก ด้วยใจบริสุทธิ์ อยากเห็นโลกมีความสันติสุข อยากเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ อยากเห็นผู้อื่น ได้มีปัญญา ได้นำไปสู่ชีวิตที่เจริญขึ้น สิ่งที่เป็นการให้ นั้น ให้ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ปัญญา การให้ธรรมะ เป็นสิ่งที่เหนือกว่าการให้ทั้งปวง การให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่สูงกว่าการให้สิ่งของ การให้ความช่วยเหลือ ก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำการสงเคราะห์ ให้สิ่งของเพื่อการดำรงชีวิตนั้น ก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อเราให้ด้วยความบริสุทธิ์ จะนำมาสู่การ สละสิ่งที่เรามีอยู่ เรา สักวันหนึ่ง ก็ต้องจากไป สิ่งที่เรามีเราเป็น ก็ไม่สามารถเอาไปได้ ดังนั้น ถ้าเรามีศีลที่สมบูรณ์ ก้าวไปสู่การผู้ให้และสงเคราะห์โลก ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อย่างเต็มเปี่ยม สิ่งเหล่านี้จะนำมาสู่ความสุขที่แท้จริง ทำให้เกิดความสงบ ทำให้เกิดสมาธิตั้งมั่น มีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีในกุศล เป็นหนทาง นำไปสู่ ขั้นตอนสุดท้ายในการปฏิบัติก็คือ การปล่อยวาง การปล่อยวางนั้น เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจว่าชีวิตนั้น มี อนิจจังทุกขังอนัตตา คือเป็นไตรลักษณ์นั่นเอง ไม่มีความ แน่นอน มีแต่ทุกข์ที่ก่อให้เกิดขึ้น และเราไม่สามารถที่จะไป บังคับบัญชามันได้ อย่างนั้นไม่ควรที่จะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่า ร่างกายนี้เป็นของเราที่ต้องยั่งยืนอยู่ตลอดไป จิตใจนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบสนองได้นั้น ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราต้องสละคืนก็คือ นำไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่น ในตัวเราของเรา แล้วก็นำไปสู่ ความไม่มีไม่สะสม เป็นสิ่งที่เรา จะเกิดแต่ความสุขที่แท้จริง คือมีความ สงบ ในจิตใจ มีความไม่หลงไปกับโลก แล้วก็ ลด ความอยากสละความอยาก ความไม่ได้ดังใจ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจนั้นก็จะไม่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต อีกต่อไป นั่นคือทางสุดท้ายในการเข้าถึงหลักพุทธธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวโดยสรุปก็คือเริ่มจาก การ ที่เรา ปฏิบัติตามมรรคองค์แปด แบบ ฆราวาส วิถี ก็คือ การมีสติ มีธรรมะ อยู่ในจิตใจ มีการสั่งสอนธรรมะอยู่เสมอ นำไปสู่การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก้าวเข้าไปสู่ความเจริญด้วยการสังวรอินทรีย์ มีศีลที่ สมบูรณ์ เป็นผู้ให้และสงเคราะห์โลกด้วยใจบริสุทธิ์ และในที่สุดเกิดการปล่อยวาง ให้ชีวิตดำเนินไปตามความเป็นจริงกลับคืนสู่ธรรมชาติ นั่นคือบทสรุปของฆราวาสวิถี ในการปฏิบัติ ตามหลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออริยมรรค ซึ่งมีองค์แปด เป็น ประการชนิด